ยามเช้าค่ะ แม่ไก่ป่าแม่นี่ มันก็ยังอยู่ดีอยู่เหรอเหรอ เห็ดบ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ย ไก่มันเขี่ยไหมค่ะ มันเป็นตาเกิดอยู่เด้พี่น้อง เห็ด แต่ว่าไก่ป่านี่ทำงานหนักขนาดเลย เฮาจับไปนี่เจ้าของอันไก่ลาวสิรู้บ่นอ เบิ่งนั้นมาเขี่ยพี่น้องเบิ่ง เขี่ยแปนเอิดเติดเลยเด้ โอ้ย ถ้าเกิดว่ามันมาเขี่ยล่ะ มันพ้อเงินพ้อคำให้เจ้าของสวนเนาะพี่น้องเนาะ เจ้าของลาวนี่ เจ้าของไก่ลาวนี่คือสิแพงขนาดเด้แม่น้อยว่า ถ้าเกิดว่ามันอยู่ล่ะ มันสร้างประโยชน์ให้ลาวอะนะ เจ้าของลาวนี่แม่น้อยว่า สิล้อมคอกทองคำพุ้นล่ะไว้ให้ลาว หญ้าเนเปียก็งามๆ พี่น้องเอ้ย ช่วงนี้หลานชายบ่ว่างค่ะ คันคือจั่งคือในนิทานเนาะพี่น้องเนาะ อันไก่ไข่ออกมาเป็นทองคำจั่งซี้แหมค่ะ ลาวนี่สิขังซุ่มไว้คักๆ แม่น้อยว่า คือในนิทานนี่เนาะ เจ้ามาเจ้าก็สร้างประโยชน์ให้แม่นี่เป็นหยัง เจ้าจะมาเขี่ยมุ่นวายฟายปลาแดก ไปเขี่ยฮอดอัน แม่น้อยอันกระปุ๋ยในกระสอบนะ แม่น้อยบ่ทันได้อัน แม่น้อยเปิดถุงไว้ว่าสิเอาใส่นี่ล่ะ มันไปเขี่ยมื้อเช้านี่แม่น้อยก็ไปเก็บลงปุ๋ยแม่น้อย มันไปเขี่ยคับหมดเลยพี่น้อง ไก่ตัวนี้ มันพาลูกมันหากิน แม่น้อยก็คิดว่า เออ คันเกิดว่าอันลูกมันใหญ่มันสิไคแหน่ดอก แม่ ลาวสิเอาลูกมันไปขายไปต้มวะ แต่ว่ามันก็เกิดแม่ใหม่มาอีก ก็มึนคือกันนี่ล่ะ คันเห็ดมันสิเกิดนำจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ แต่มันก็สิบ่ได้กิน เพราะว่าอันไก่ม่วนนี่มันมาจัดหมดพี่น้องเอ้ย แต่กี้มันบ่ได้ลงมาข้างล่างนะคะ มันอยู่ข้างบน มันอยู่ข้างบนนี่มันก็เขี่ยขึ้นเทิงโต๊ะแม่น้อยนะ ยามมื้อเช้าแม่น้อยแบบ อันนี้จ่มเรื่องไก่เนาะ โอ๊ย จ่มไปซั่นละ มื้อวานนี่หลานมาเบิ่งน้ำว่าอัน อาผมสิหว่านตมเด้อว่าซั่นว่า มันก็สิได้การแหละหว่านตม หว่านตมนี่มันต้องมีน้ำจักหน่อยเนาะ อันนี้หลายแล้วเด้พี่น้องเนี่ย แม่นเด้อว่าน้ำดำพุ้นแหล้ว บ่แม่นน้ำอันหว่านข้าวซื่อๆ หรอก แต่ว่ามันต้องน้ำขัง เพราะว่าลาวเพิ่งไถนาไป คันว่าขังบ่ดีก็สิแม่นว่าอันหญ้าเกิดเด้พี่น้อง คันหญ้าเกิดนี่ก็โอ้ย นี่โตนเขาเลย แม่น้อยนั่นมาเอาอันหน่อไม้ไปแกงค่ะ มื้อนี้สิแกงหน่อไม้ ว่าสิแกงแต่มื้อวานนี่ล่ะ ติดภารกิจก็เลยบ่ได้กินแกงหน่อไม้มื้อวานนี่ มื้อนี้โสว่าสิกินแกงหน่อไม้ก็เลยอันแช่ข้าวเบือไว้ค่ะ มากินแกงหน่อไม้นำกันเด้อจ้า เบิ่งแม่น้อยสิโชว์หน่อไม้แม่น้อย ได้แกงหนึ่งค่ะ บ่ได้ลงไปข้างล่าง กินผู้เดียว เอาส่ำนี่ก็พอค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ